Hi, this is Maggie here,
สวัสดีครับ เจอ กับผมแม็กกี้นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะ
and this is the video showing you how to do the roll spike kick
โชว์วิธีการฟาด แบบละเอียดเลยนะครับ ที่จริงแล้ววิดีโอนี้เป็นภาษาอังกฤษ
step by step as specific as I can.
ผม เอามาแปลเป็นภาษาไทย ผมก็บอกเขาว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
I don't speak English very well, so bear with me guys.
ครับ
At first, you start from doing the low jump kick.
ก่อนอื่น เลยก็ เริ่มเตะแบบต่ำ นะครับ
Kick your left leg up followed by your right leg.
เตะขาซ้ายขึ้นแล้วตาม ด้วยขาขวา พยายาม ไม่ให้ขาซ้ายเนี่ย
Try not to let your left leg land before your right leg.
มันลงก่อนขา ขวานะครับ
Twist your upper body and your hands to the right,
เหวี่ยงตัว และแขนไปด้านขวา แล้วก็เหวี่ยงกลับมาพร้อมด้วยขาซ้ายพุ่ง
and then twist it back.
ขึ้นฟ้านะครับ
Make your left leg ready to go on the air.
มันจะช่วยให้ เราโดดสูงนะ
By doing that, it helps you jump higher.
ครับ
And when you master the low jump kick,
ถ้าเราโดดเตะต่ำ ได้แล้วเราก็พยายาม
try to get higher
โดดเตะให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
higher every time. Get over the low jump kick,
ถ้าเราเตะต่ำจนเก่ง แล้วนะครับทีนี้เราก็
here is the next step.
จะมาเตะ
So this step is kicking leaves on the tree.
ใบไม้
So you would
ก็เริ่มเตะใบไม้ประมาณส่วนสูงของเรานะครับ
this your height. This is the exactly the same thing like the low jump kick,
มันก็เหมือน เหมือนกันกับเตะ ต่ำนะครับ แต่ ว่าตัวนี้เราจะ มีใบไม้
but the difference is that
เป็นเป้าหมาย ของเรานะครับ
you have the leaves being your targets. If you think you're good enough,
ถ้าคุณ ผู้ชมคิดว่าเก่งแล้วนะครับ ก็เตะใบไม้ที่มันสูงกว่านี้นะ
then just go ahead and kick the higher leaves.
ครับ ขึ้นฟาดเร็วๆ
You have to jump high
แล้วก็ ลงเร็วๆแล้ว
and land fast, and don't let your left leg lands before your right leg.
ก็อย่าให้ขา ซ้ายมันลงก่อนขาขวานะครับ
If you don't jump high enough
ถ้าเราขึ้น เตะไม่แรงแล้วก็ลงไม่เร็ว
and you don't land fast enough, you will be landing with your knee and your hands.
มือกับเข่า เราก็จะลง กระแทกพื้นนะครับ
And here is the hardest part of the roll spike kick.
ขั้นนี้ยากสุดนะ ครับในการฟาดเป็นการเผชิญหน้ากับความ
Get over your fear and trust the ground.
กลัวความ เสียวของเรานะครับ จะทำอย่างนั้น
In order to do that, you have to practice on the soft ground
ได้เราก็ต้องซ้อม อยู่บนพื้นที่มันนุ่ม เราจะได้ไม่กลัวเจ็บนะครับ
so you won't be afraid to get hurt.
ถ้าเราเผชิญหน้า
Once you got over your fear and you trust the ground, you never have to go back there and do it again.
กับความเสียวความกลัวของ เรา แล้ว เราก็ไม่ได้ ต้องไปเผชิญ อีกนะครับ ถ้าเราทำได้แล้ว เราก็ทำได้เลยนะครับ
Once you got it, you got it. If you got over your fear, you have a lot of confidence, you can even do the backflip like this.
ถ้าคุณผู้ ชมไม่มีความเสียว ความกลัวแล้วคุณผู้ชมก็สามารถ เตะ แบบม้วนกลับ หลังแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีกล้องถ่ายวิดีโอนะครับ
If you have camera or camcorder,
ก็ถ่ายตัวเอง ดูว่าเรา
record yourself and see yourself, see your improvement
ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว ดูว่าเราจะต้องปรับปรุงตรงไหน
and improve what you need to improve.
บ้างนะครับ
Remember,
เราก็ต้องมั่นใจในตัวเอง
be confident,
ขึ้นเตะ สูงแล้วก็ลง
jump high,
เร็วๆนะครับ
and land fast.
ผมก็คงจะต้องเอา
So this will be next.
ไว้แค่นี้นะครับ
The next step will be
สเต็ป ต่อไปก็จะเป็นคุณผู้ชมนี่แหละ
started doing the roll spike.
เริ่มฝึกการฟาดนะครับ
Thank you for the support and
ขอบคุณคุณผู้ ชมที่สนับสนุนและขอ วิดีโอนี้มา
requesting this tutorial.
ก็หวังว่าวิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
Enjoyed it. You find this helpful.
สำหรับวัน นี้
Thank you and have a nice day.
สวัสดีครับ